พ่อขาสวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคูมพันตุลากันมาดูคุณพ่อคุณแม่คูมพันกินข้าวค่ะ กับข้าววันนี้มีใกล้ๆเลยค่ะ พ่อขา มีส้มตำแตงแล้วก็หมูแดดเดียวนุ่มๆแล้วก็แคบหมู EP ที่ 93 ค่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ แม่คะเอามาใส่ไว้นี่เลยค่ะโอเคค่ะ
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
ค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ แม่เรียกกินข้าวแล้วค่ะ โอเคค่ะกินเลยค่ะแม่ค่ะ ค่อยๆกินนะคะคุณแม่ก็จะกินข้าวเหนียวเหมือนเดิมคุณพ่อก็ทานข้าวสวยค่ะข้าวสวยร้อนๆค่ะข้าวสวยร้อนๆคุณพ่อขานี่ค่ะ แคบหมูกรอบๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง กรอบๆด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย EP ที่ 93 ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กรอบมากๆเลยค่ะ วางนี่นะคะคุณพ่อขา อร่อยค่ะอร่อยค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันได้ค่ะเด้อ นี่ค่ะแคบหมู EP ที่ 93 ค่ะ EP ที่ 9หมู อร่อยอร่อยค่ะกรอบๆแล้วก็หมูแดดเดียวค่ะคูมพันนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยค่ะหมูแดดเดียวทอดออกมาก็สวยแล้วก็นุ่มด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยนุ่มๆด้วยค่ะ นุ่มอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวอะค่ะข้าวเหนียว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณแม่ขากินข้าวค่ะ คุณแม่ขากินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ คุณแม่กินข้าวกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกับ ส้มตำแตงค่ะอร่อยไหมคะคุณแม่คะ
อร่อยจ้า
อร่อยจ้าคุณพ่ออร่อยไหมคะ โอเคค่ะ ชมพันดีใจร้ายค่ะมื้อนี้กะแม่คะไอ้ผ้าเช็ดหน้าตรงนั้นนะคะผ้าเช็ดปากได้เลยโอเคค่ะ คุณพ่อทำคุมพันก็อยู่บ้านนะคะก็ทำกับข้าวเที่ยงให้คุณพ่อคุณแม่ทานค่ะกลางวันวันนี้แม่อยากกินส้มตำตำแตงค่ะพี่น้อง ตำแตงอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่คะกินอีกเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะพ่อกำลังซดตำแตงค่ะพี่น้อง คุมพันกับคุริศก็น่าจะกินตำแตงค่ะวันนี้ค่ะตำแตงกับแคบหมูอร่อยอร่อยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อมากินข้าวเที่ยงกับคุณพ่อคุณแม่โคมพันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะคุณแม่ก็ ชอบกินส้มตำค่ะ กินตำมะม่วงไปแล้วรอบนึง ตอนนี้แม่อยากกินตำแตงอีก ตำแตงก็ต้องนำเปลือกออกนะคะ เนี่ยเปลือกแข็งๆนะคะ ตำให้อ่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ถึงจะทานได้ค่ะ นี่ค่ะ แคบหมูก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวก็แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูอำพันธ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ
บอกแคบหมูเลย
ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อขา สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี